หนังสือ นันทะปชาบดี นิยายอิงหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา สุชีพปุญญานุภาพเรียบเรียง ให้เสียงอ่านโดย ศราวุธชัยดี ถวายพระเพลิง ลำดับนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสสั่งมหาอมาตย์ให้เตรียมการสงพระศพตามขัตติยราชประเพณี มีการเชิญพระศพจากห้องพระบรรทมมาประดิษฐานณพระแท่นที่ท้องพระโรง อันมีภิกษุบริษัทประชุมอยู่ด้านหนึ่ง อีกด้านหนึ่งมีพระญาติพระวงศ์ประทับทรงกันแสงอยู่ มีเสาวกามาศราชบริพารชุมนุมอยู่พร้อมเพื่อรับพระพุทธฎีกา ท่ามกลางเสียงกันแสงสะอื้นไห้และความโศกสลดนั้น สมเด็จพระบรมศาสดาได้เสด็จจากพุทธาสนะ ตรงไปยังพระแท่นซึ่งสมเด็จพระพุทธบิดาบรรทมนิ่งปราศจากพระอัสสาสะปัสสาสะ พระสารีบุตรเถระเจ้าทราบพระพุทธประสงค์จึงลุกตามเสด็จไปเพื่อช่วยรับใช้ตามที่อาจทรงเรียกร้อง แต่ก็สำรวมระวังไม่ให้เป็นการบังพระศพ เพราะทราบดีว่าพระพุทธลีลาในวันนี้จะเป็นที่ประทับพระหฤทัย และประทับใจพระประยุรญาติราชเสวก ไปตลอดกาลนาน เสียงคร่ำครวญสะอึกสะอื้นเงียบไปเหมือนหนึ่งนัดกัน เพราะกษัตริย์ทุกพระองค์รวมทั้งเสวกามาศเหล่านั้น เพ่งจ้องพระอิริยาบถแห่งสมเด็จพระบรมศาสดาว่าจะทรงประกอบพิธีอย่างไร สารีบุตรเอ๋ย จงดูให้เห็นชัดเถิด สมเด็จพระบิดาแห่งเรา ผู้ทรงเป็นพระมหากษัตริย์อันประเสริฐนั้น อันชราและมรณะครอบงำแล้วตามธรรมดาแห่งสังขารทั้งหลาย ซึ่งมีความเกิดในเบื้องต้น มีความแปรปรวนในท่ามกลาง มีความแตกสลายไปในที่สุด พระพุทธดำรัสนี้แม้จะเสมือนหนึ่งเป็นการตรัสกับพระอัครสาวกโดยเฉพาะ แต่ก็ก้องกังวานได้ยินกันอยู่ทั่วไปในมหาสมาคมนั้น ครั้นแล้วทรงช้อนพระอุตตมังคสิโรธแห่งสมเด็จพระพุทธบิดา แล้วบรรจงหลั่งสุคนธวารี ลงโสดสงพระศพตั้งแต่พระพักลงไป พระสารีบุตรเถระเจ้าก็ช่วยประคองและช่วยสงพระศพส่วนพระอุระเป็นต้นไป พระเถระที่เป็นพระราชบุตรและพระประยุรญาติอื่นๆ มีพระนันทะพระอานนท์เป็นต้น ก็เข้าช่วยสงพระศพแล้วกลับสู่อาสนะแห่งตน คงมีแต่พระบรมศาสดาประทับยืนอยู่และพระสารีบุตรเถระเจ้า ยืนคอยรับพระพุทธฎีกาอยู่เช่นเดิม ขณะนั้นทรงจัดพระศพด้วยพระหัตถ์เรียบร้อยทุกอย่างแล้ว จึงตรัสขึ้นว่า สารีบุตรเอ๋ย บัดนี้เป็นวาระสุดท้ายแล้วที่ตถาคตจะได้สนองพระเดชพระคุณพระพุทธบิดา ตถาคตจะกระทำด้วยมือของตนเองจนถึงการเชิญพระศพไปสู่จิตกาธาน สารีบุตรเอ๋ย ผู้ใดปรารถนาพระโพธิญาณเพื่อสำเร็จเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้สามารถโปรดประชาสัตว์ให้หลุดพ้นจากทุกข์ก็ดี ปรารถนาความสำเร็จผลอันสูงส่งใดๆก็ดี ผู้นั้นจงปฏิบัติชอบในมารดาบิดาแห่งตนเถิด เรากล่าวว่า ผู้ปฏิบัติชอบในมารดาบิดาแห่งตน ย่อมประสบความสำเร็จผลตั้งแต่ต่ำจนถึงสูงสุดได้ อย่างไม่ต้องสงสัย พนักงานนำพระฉากมาตั้งบังพระแท่นทั้งสี่ทิศชั่วขณะ เพื่อถวายการเปลี่ยนเครื่องทรงเต็มพระราชอิสริยยศตามแบบอย่างพระมหากษัตริย์เจ้า แต่สมเด็จพระบรมศาสดากับพระสารีบุตรยังคงอยู่ภายในพระฉากนั้น อำนวยการเปลี่ยนเครื่องทรงจนแล้วเสร็จ พนักงานนำพระฉากออกไป ทุกผู้มองเห็นสมเด็จพระพุทธบิดาประทับบรรทมสงบเหนือพระแท่น ประดับราชอิสริยาภรณ์เต็มตามพระราชประเพณี พนักงานนำพระลุงประดับด้วยรัตนมณีมีลวดลายวิจิตร มีพระแท่นที่รองพร้อมสับเข้ามาเทียบ พระลุงสำหรับประดิษฐานพระศพนี้มีนามอีกอย่างหนึ่งว่า พระรัตนมัยมัญชุสา สมเด็จพระบรมศาสดาทรงยกพระศพพระพุทธบิดาด้วยพระองค์เอง โดยมีพระสารีบุตรช่วยประคอง ทรงประดิษฐานณพระลุงมณีนั้นแล้ว พนักงานก็นำเครื่องประกอบพระราชอิสริยยศอื่นอีกเข้าเคียงรวมทั้งพระมหาเศวตฉัตรพิเศษ มีพระแท่นรองรับซึ่งเตรียมไว้เมื่อทรงพระประชวรมาก พระรัตนมัยมัญชุสา อันเป็นที่ประดิษฐานพระศพก็ตั้งตระหง่านในท้องพระโรงแวดล้อมด้วยเครื่องสูงและเครื่องประดับพระราชอิสริยยศ พร้อมสับด้วยประการฉนี้ ฝ่ายพระมหากัสสปเถระเจ้าพร้อมด้วยศากยราชและอำมาตย์ฝ่ายนวกรรมออกตรวจที่ประดิษฐานพระจิตกาธาน เมื่อเลือกได้แล้วก็อำนวยการให้ช่างรีบขุดดินฝังเสาเร่งก่อสร้างประดับประดาให้เสร็จโดยมิชักช้า จิตกาธานนั้นก็มีลักษณะเป็นภูตาคารบุษบกงดงาม สมเป็นที่ถวายพระเพลิงพระศพแห่งพระมหากษัตริยาธิบดี แท้จริงการเตรียมทัพพระสัมภาระในการสร้างจิตกาธานนั้น ได้กระทำกันมาหลายเวลาแล้ว ตั้งแต่พระราชาทรงประชวรหนัก ครั้นถึงคราวที่จะใช้การก็เรียกได้ตามประสงค์ทันที อันว่าประเพณีและราชประเพณีเรื่องด้วยศพและพระศพคงมีเป็นอย่างเดียวกันคือไม่เก็บไว้นาน ในการเผาหรือถวายพระเพลิงไม่ต้องรอผู้นั้นผู้นี้นานเกินกำหนด เมื่อจัดสร้างจิตกาธานเสร็จก็พร้อมกันเผาหรือถวายพระเพลิงตามฐานะ ส่วนการแจ้งให้ญาติซึ่งอยู่ต่างเมืองทราบก็ไม่ถือเป็นสำคัญว่าจะต้องให้ญาตินั้นๆมาทันในการฌาปนะ ระหว่างที่รอจิตกาธานรูปภูตาคารบุษบกอยู่นั้น ข่าวก็แพร่ไปทั่วกรุงกบิลพัสว่า พระราชาผู้ทรงพระคุณธรรมอันประเสริฐสวรรคตแล้ว ที่กล่าวกันว่าสวรรคตแทนคำว่านิพพานสำหรับพระบรมกษัตริย์พระองค์นั้น ก็เพราะไม่มีผู้ทราบข่าวว่าได้ทรงบรรลุอรหัตผล และไม่ทราบด้วยว่าอรหัตผลนั้นมีความหมายอย่างไร เพราะยังใหม่ต่อความเข้าใจในหลักธรรมแห่งพระพุทธศาสนา มหาชนพากันเศร้าโศกและชักชวนกันออกจากเคหสถานแห่งตน เพื่อจะไปเฝ้าถวายบังคมพระศพ และถ้ามีโอกาสก็จะร่วมในการถวายพระเพลิงด้วย แต่ข่าวลือเรื่องที่สมเด็จพระบรมศาสดาทรงสงพระศพเอง ทรงยกลงประดิษฐานในพระลุงอันวิจิตรด้วยรัตนมณีด้วยพระองค์เอง ตลอดจนการที่ทรงแนะนำพระสารีบุตร ให้ทราบว่าผู้ใดต้องการความสำเร็จผลในสิ่งที่มุ่งหมายทั้งปวง มีความเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นผลสูงสุด ผู้นั้นก็จงปฏิบัติชอบในมารดาบิดาของตนเถิด ดังนี้ เป็นเรื่องใหม่และเรื่องใหญ่ที่พูดต่อๆกันไปไม่สิ้นสุด ทำให้คนมากหลายเพิ่มความจงรักภักดีและเลื่อมใสในพระองค์สมเด็จพระบรมศาสดาเป็นอย่างยิ่ง พระบรมศาสดาทรงได้รับความเคารพจากพระราชาแห่งแคว้นมคธ วัชชี และแคว้นโกศล ทรงเป็นศาสดาแห่งโลก มีสาวกอยู่ทั่วไปในอาณาจักรน้อยใหญ่ เพียงชั่วระยะเวลาห้าปีภายหลังการตรัสรู้ แต่แทนที่จะทรงลืมพระองค์ในความยิ่งใหญ่ และพระเกียรติคุณอันกำจรกำจายไปในทิศนั้นๆ กลับทรงทำหน้าที่เกี่ยวกับการสงพระศพพระพุทธบิดา รวมทั้งการเชิญลงประดิษฐานในพระรัตนมัยมัญชุสาด้วยพระองค์เอง ไม่ให้คนอื่นทำแทน อันตรงกันข้ามกับคนทั้งหลายที่พากันเกลียดกลัวหรือรังเกียจร่างของผู้ล่วงลับไปแล้ว ต้องจ้างผู้มีอาชีพทางการจัดการกับศพโดยเฉพาะดังนี้ ย่อมนับเป็นข้อควรอัศจรรย์ ควรสรรเสริญ และควรถือเป็นแบบอย่าง ใครเล่าที่มีลูกอย่างนี้จะไม่ชื่นใจ และไม่รู้สึกว่าเป็นบุญของตนเหลือเกิน เพียงแต่เลี้ยงลูกแล้ว ลูกโตขึ้นไม่กล่าววาจาดูหมิ่นพ่อแม่ เอาใจใส่ดูแลไม่ล่วงเกิน หรือไม่ทำให้เดือดร้อน ก็นับว่าเป็นเรื่องน่ายินดีอย่างยิ่งแล้ว ไม่ถึงกับต้องมายกศพ หรืออาบน้ำศพโดยไม่รังเกียจเมื่อตายแล้วดอก ผู้เฒ่าหลายคนพากันชื่นชมในพระพุทธจริยา แล้วสนทนากันด้วยเรื่องนี้ บางคนก็ประนมมือนมัสการพระพุทธคุณเหนือเศียรเกล้า เพราะเป็นครั้งแรกที่ได้ฟังข่าวแปลกนั้น มหาชนชาวกบิลพัสก็พากันหลั่งไหลไปสู่บริเวณแห่งจิตกาธานอย่างคับคั่ง เป็นมหาสันนิบาตอย่างที่ไม่เคยมีครั้งใดจะเทียมเท่า ความร่มเย็นเป็นสุขซึ่งเคยได้รับเพราะพระราชาทรงตั้งอยู่ในธรรมก็ดี ความรู้สึกว่าสมเด็จพระบรมศาสดาได้ทรงบำเพ็ญพระองค์เป็นแบบอย่างในการสนองพระเดชพระคุณพระพุทธบิดาก็ดี รวมกันทำให้เกิดความต้องการแรงกล้าที่จะได้ถวายบังคมพระศพและร่วมในการถวายพระเพลิงครั้งนี้เป็นอย่างยิ่ง การสร้างจิตกาธานประดับด้วยดอกไม้สดและเครื่องประกอบพระอิสริยยศสำเร็จทันภายในเวลาบ่ายวันนั้น พระมหากัสสปะเถระเจ้าจึงเข้าสู่พระราชมณเฑียรพร้อมด้วยศากยราชผู้ทรงรับภาระในการจัดสร้างจิตกาธาน พลางกราบทูลพระทศพลได้ทรงทราบว่า บัดนี้ การก่อสร้างสำเร็จพร้อมที่จะถวายพระเพลิงศพได้แล้วอะไรนะ บัดนี้การก่อสร้างสำเร็จพร้อมที่จะถวายพระเพลิงพระศพได้แล้ว สมเด็จพระบรมศาสดาทรงมีพระพุทธดำรัสปลอบโยนพระประยุรวรญาติโดยทางธรรมอีกครั้งหนึ่ง แล้วเสด็จไปยังที่ประดิษฐานพระศพแสดงพระพุทธประสงค์จะทรงยกพระศพด้วยพระองค์เองเพียงพระองค์เดียว พระนันทเถระจึงเสด็จตามไปในฐานะที่ทรงเป็นพระราชโอรสด้วยพระองค์หนึ่ง พระเถระทั้งหลายทั้งที่เป็นพระปริยุรวรญาติและเป็นเพียงพุทธสาวกแต่เคารพในพระผู้มีพระภาคเจ้าเสมือนหนึ่งบิดาบังเกิดเกล้าแห่งตนก็พร้อมกันเข้าช่วยประคองพระรัตนมัยมัญชุสานำพระศพออกจากท้องพระโรงและนอกเขตพระราชมณเฑียรมิได้ประดิษฐานบนพระยานมาศ ศากยราชทั้งฝ่ายหน้าฝ่ายในก็ทรงกันแสงมีพระพักตร์สลดเสด็จดำเนินตามขบวนพระภิกษุทั้งนะ เสด็จดำเนินตามขบวนพระภิกษุสงฆ์ทั้งปวงซึ่งมีสมเด็จพระบรมศาสดาทรงประคองพระศพนำไปสู่จิตกาธาน มหาชนที่เฝ้าอยู่สองข้างทางเห็นเป็นอัศจรรย์ที่พระผู้มีพระภาคและพระสงฆ์ช่วยกันเชิญพระศพพระพุทธบิดาเองโดยไม่มีคฤหัสถ์เข้าเกี่ยวข้องก็พากันประนมหัตถ์และโปรยปรายมาลาสุคนธชาติแสดงคารวะบูชาในขณะที่พระศพผ่านบ้างก็ร่ำไห้อาลัยรักในพระมหากษัตริย์เจ้าผู้ประทานความร่มเย็นเป็นสุขแก่พสกนิกรมาตลอดเวลาหลายสิบปี มีพระราชการนานเป็นพิเศษ ถึงกับไม่มีใครจะนึกถึงเรื่องการเปลี่ยนแปลงอย่างที่เห็นอยู่ณบัดนี้ บริเวณที่เลือกสร้างจิตกาธานนั้นแม้จะกว้างขวางควรเป็นที่ประชุมแห่งประชาชนทุกหมู่เหล่าในกรุงกบิลพัสผู้จะพึงมาแสดงความจงรักภักดีและบูชาพระศพแห่งพระมหากษัตริย์ผู้เลิศด้วยคุณธรรมเป็นครั้งสุดท้ายแต่ก็ดูเหมือนจะคับแคบไปเพราะผู้มาร่วมในงานถวายพระเพลิงนั้นมากมายสุดจะคณนานับ สมเด็จพระบรมศาสดาทรงนำพระศพพระพุทธบิดาขึ้นประดิษฐานบนจิตกาธานรูปภูตาคารบุษบก อันงามวิจิตรบรรจงสมพระราชอิสริยยศ แห่งพระราชาธิบดีแล้ว ทรงรออยู่ครู่หนึ่งเพื่อให้ผู้มาประชุมได้มองดูเป็นวาระสุดท้ายแล้วก็เสด็จขึ้นทรงจุดอัคคีเป็นพระองค์แรก พระสงฆ์สาวกก็ตามขึ้นไปถวายพระเพลิงโดยลำดับจนกระทั่งถึงสามเณรราหุลพระราชนัดดา ต่อจากนั้นศากยราชทั้งปวงก็พากันขึ้นถวายพระเพลิงและตามด้วยเสวกามาตราชบริพารกับทั้งมหาชนชาวกบิลพัสเมื่อมองดูกลุ่มชนที่ขึ้นสู่จิตกาธานแล้วลงนั้นก็รู้สึกลานตาเพราะมากมายคับคั่งจนถึงเวลาอาทิตย์อัสดงแล้วก็ยังมีผู้ขึ้นสู่จิตกาธานถวายพระเพลิงอยู่เรื่อยๆเมื่อทรงดูแลการถวายพระเพลิงพระศพพระพุทธบิดาจนเสร็จ และทรงพระอัฐิธาตุด้วยสุคันธวารีอันเตรียมไว้บรรจุประดิษฐานในพระเจดีย์เรียบร้อยแล้ว สมเด็จพระบรมศาสดาก็เสด็จไปประทับณนิโครธาราม ในวันรุ่งขึ้นศากยราชทั้งปวงก็ประชุมพร้อมกันพิจารณาปรึกษาเห็นว่า เจ้าชายมหานามะผู้เป็นโอรสแห่งเจ้าชายอมิโตทนะ พระอนุชาของพระเจ้าสุทโธทนะทรงมีพระสกุลวงศ์ใกล้ชิดพระราชายิ่งกว่าเจ้านายพระองค์อื่น จึงพร้อมกันเชิญเจ้าชายมหานามะขึ้นเสวยราชสมบัติณกรุงกบิลพัสสืบแทนพระปิตุลาธิบดีต่อไป แท้จริงเจ้าชายมหานามะพระองค์นี้แม้จะไม่ได้เสด็จออกผนวดแต่ก็ทรงเปิดโอกาสให้เจ้าชายอนุรุทธะ พระอนุชาทรงเป็นฝ่ายเลือกก่อนว่าใครจะควรออกผนวดใครจะอยู่ครองฆราวาสสมบัติเมื่อพระอนุชาทรงเลือกในฝ่ายออกผนวดดังนี้เจ้าชายมหานามะจึงประทับอยู่ในฆราวาสวิสัยแต่ก็ทรงเป็นอุบาสกผู้ใกล้ชิดพระรัตนตรัยเป็นพิเศษ เพราะในคราวแรกที่สมเด็จพระบรมศาสดาเสด็จโปรดพระประยุรญาติในกรุงกบิลพัสทรงแสดงธรรมเป็นปฐมวาระณนิโครธารามนั้นเจ้าชายมหานามะทรงได้รับผลแห่งการสดับพระธรรมเทศนาคือทรงบรรลุโสดาปัตติผลเป็นพระโสดาบันบุคคลในพระพุทธศาสนา กษัตริย์ผู้ครองกรุงกบิลพัสต่อจากพระเจ้าสุทโธทนะ คือพระเจ้ามหานามะนั้นจึงมิใช่เป็นเพียงพระญาติวงศ์ผู้ใกล้ชิดสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเท่านั้นแต่ยังเป็นพระอริยสาวกอย่างแท้จริงดังกล่าวมา ครั้งนั้นกิตติศัพท์ที่สมเด็จพระบรมศาสดาทรงกระทำพระองค์เป็นแบบอย่างในการเป็นผู้มีกตัญญูกตเวทิตาธรรมต่อพระชนกนาถ ก็ปรากฏเป็นที่เล่าลือกันแพร่หลายทำให้บุคคลเป็นอันมากสนใจเจริญรอยตามพระยุคลบาทจนกลายเป็นว่าถ้าใครไม่ปฏิบัติชอบในมารดาบิดาของตนก็เป็นที่รังเกียจของมหาชนใครๆพากันดูหมิ่นเหยียดหยามไม่คบค้าสมาคมด้วย รอยพระบาทแห่งความดีงามที่พระตถาคตเจ้าทรงประทับไว้ด้วยการทรงทำให้เห็นด้วยการชักชวนสั่งสอน จึงเป็นร่องรอยที่มีคุณค่าอันจะดำรงอยู่ตลอดกาลช้านาน จะขอย้อนกล่าวถึงพระนางเจ้ามหาประชาบดีโคตมี ผู้แม้จะมีพระอัธยาศัยน้อมไปในการเสด็จออกทรงเพศบรรพชิต จำเดิมแต่ได้สดับพระธรรมเทศนา และบรรลุโสดาปัตติผลแล้ว แต่ทรงมีความจงรักภักดีในพระมหากษัตริย์เจ้า ทรงปรารถนาที่จะรับใช้ใกล้ชิด สนองพระเดชพระคุณจนถึงวาระสุดท้ายแห่งพระชนมชีพ เพราะฉะนั้น จึงทรงยับยั้งอยู่ไม่กราบทูลขอบรรพชาอุปสมบทตลอดเวลาที่พระเจ้าสุทโธทนะยังเสวยราชสมบัติเป็นประมุขแห่งชาวกบิลพัส บัดนี้พระมหากษัตริย์ผู้พระสวามีก็ได้เสด็จล่วงลับไปแล้ว งานพระศพก็เสร็จสิ้นแล้ว พระราชาพระองค์ใหม่ก็เสด็จขึ้นครองราชย์เรียบร้อยแล้ว วาระอันสำคัญยิ่งที่พระนางเจ้าจะพึงกราบทูลขอพระพุทธานุญาตให้สตรีได้บรรพชาอุปสมบทในพระพุทธศาสนาจึงมาถึงแล้ว พระธิดาพระสุนิสาและเจ้าหญิงสากิยานีอื่นๆ รวมทั้งสตรีทั้งหลายทั่วไปผู้มีศรัทธาในพระพุทธศาสนาจะได้มีโอกาสประพฤติธรรมอย่างเต็มที่ ชีวิตอันเคยหม่นหมองมาในอดีตของพระสุนิสาทั้งสองพระองค์ ก็จะกลายเป็นชีวิตอันทรงคุณค่า ความเข้าใจผิดคิดเห็นว่ามีสาระในสิ่งอันไม่มีสาระจะหมดสิ้นไป พระนางเจ้ามีพระดำริฉะนี้แล้ว จึงเสด็จออกจากพระตำหนักที่ประทับ มีนางกำนัลตามเสด็จพร้อมพรั่งตรงไปยังนิโครธาราม ซึ่งสมเด็จพระบรมศาสดาทรงพำนักยับยั้งอยู่ระหว่างเวลาที่เสด็จสู่กรุงกบิลพัสคราวนี้ เมื่ออำมาตย์ประจำราชสำนัก ผู้โดยเสด็จได้เข้าไปกราบทูลสมเด็จพระบรมศาสดา ได้รับพระพุทธานุญาต ให้นำพระนางเจ้าไปเฝ้าได้ณพระศาลาโถงแล้ว พระนางเจ้าจึงพานางกำนัลเข้าประทับ เมื่อพระตถาคตเจ้าเสด็จมาก็กราบถวายบังคมแล้วกราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ บัดนี้ข้าพระองค์หมดภาระข้อผูกพันแล้ว ข้าพระองค์ขอประทานพระพุทธานุญาตให้สตรีได้บวชในพระพุทธศาสนาเถิด พระพุทธานุญาตนั้นจะเป็นไปเพื่อประโยชน์และความสุขแก่สตรีผู้มีศรัทธาทั้งหลายตลอดกาลนาน